โฆษณาเธอจะพังชนิดที่แบบว่าซูมยังไงก็ไม่เห็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์แต่ก็ยังขายดีขายหมด แล้วทำไมแฟนคลับลิซ่าถึงได้รักเธอมากมายและพร้อมทุ่มให้ขนาดนี้หาคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ เป้าหน้าฟ้าประทานและส่วนสูงเพียง 167 เซนติเมตรแต่สัดส่วนของเธอคือนางแบบไม่ว่าจะใส่อะไรก็ดูสวยและเธอก็สามารถผ่าชุดและเครื่องประดับต่างๆเจิดจรัสได้เมื่ออยู่บนร่างกายของเธอเพราะเธอคือลิซ่าลลิสามโนบาลนักร้องเคป๊อปสัญชาติไทยค่าย YG Entertainment นั่นเอง
Lips have been calling me baby, body been telling me take me. What's have been saying to date me? Your lips should be saying the same. Romance like the old times, wanna slow dance when it's showtime. Just me and you in the slow jam that we both like.
จะมีไอดอลสักกี่คนบนโลกใบนี้ที่แฟนคลับพร้อมสนับสนุนให้กับเขาเหล่านั้นได้ทุกย่างก้าวไม่ว่าจะเป็นงานวงหรือว่างานเดี่ยวพวกเขาเหล่านั้นก็พร้อมทุ่มเงินให้อย่างไม่มีข้อกังขาไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกสุดเพียงหลัก10 บาทหรือว่าจะแพงมากมายในระดับเกือบ 4.7 ล้านบาทกลุ่มคนเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเคียงข้างและเชิดชูเธอทุกเมื่อไม่ว่าจะเป็นยามที่เธอนอนหรือคราที่เธอตื่นแฟนคลับเหล่านี้ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเฝ้ายามเพื่อให้หญิงสาวที่ชื่อว่าลิซ่าลลิสามโนบาลได้พักผ่อนเต็มที่ในยามนอนและลุยงานต่อเมื่อวันใหม่ส่องแสงลงมาอย่างพื้นดิน ลิซ่าเธอคือคนดังคนหนึ่งที่มีผู้ติดตามใน Instagram มากถึง 39 ล้านคนในเดือนกันยายน 2020 ซึ่งนั่นนับเป็นไอดอลเคป๊อปเพียงคนเดียวที่สามารถทำได้ในตอนนี้และเธอก็ยังเป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในวงการแฟชั่นและความงามที่เห็นภาพชัดที่สุดในโลกคนหนึ่งในวงการเคป๊อปและวงการแฟชั่นจากฝั่งไอดอลในปัจจุบันหากว่าจีดากอนคือผู้มีอิทธิพลด้านแฟชั่นฝั่งชายแล้วก็ลิซ่าลลิสามโนบาลก็เปรียบดังอิสตรีผู้หนึ่งที่มีอิทธิพลทางด้านแฟชั่นและความงามฝั่งหญิงและตรงนี้เองคงจะไม่มีใครมีข้อกังขาใดๆซึ่งผมจะยึดจากเว็บไซต์หนึ่งซึ่งเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลบนสื่อโซเชียลหรือ Social Network Service Influencer ที่ได้บอกไว้ว่าเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมาลิซ่าเธอคือผู้มีอิทธิพลต่อวงการแฟชั่นและความงามที่ติดอันดับ 7 ของโลกและก้าวแรกของการโลดแล่นอยู่บนเส้นทาง Social Network Service Influencer หรือผู้มีอิทธิพลบนสื่อโซเชียลนั่นก็คือการเข้ารับตำแหน่ง Muse ให้กับแบรนด์เครื่องประดับชั้นสูงจากฝรั่งเศสอย่าง Celine ซึ่งคุณเอดิสรีมานเป็นดีไซเนอร์แห่ง Celine เป็นผู้เลือกเธอเข้ามารับตำแหน่ง Muse ด้วยตัวเองการเฉิดฉายในการเปิดตัวในครั้งนั้นได้รับความสนใจจากสื่อเป็นจำนวนมากเพราะเธอสามารถพากลุ่มคนที่เรียกว่าแฟนคลับเข้าไปยืนเรียงแถวเพื่อ welcome ลิซ่า to Celine กันอย่างล้นหลามของสองฝั่งทางเข้างาน Celine Season 20 with Celine Square Handbag Leader ท่านี้นะครับแฟนคลับลิซ่าเข้าตะโกนชื่อของลิซ่าจนนักข่าวพากันตกใจและสนใจในตัวลิซ่าเพิ่มมากขึ้นจนนักข่าวต่างเข้าไปรุมทำข่าวของเธอ